เสน สินรินทร์ สเตชัน
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีในช่วงวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศใกล้ๆเที่ยงนะครับ ก็มีข่าวด่วนล่าสุดนะครับจากทางแอดนาทีในช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ก็ได้โพสต์ลงในชุมชนนะครับ ก็แจ้งความคืบหน้าที่สำหรับพี่น้องได้ติดตามเรื่องราวคดีที่อุบลก็คือเป็นคดีที่ทนายโชคได้ฟ้องกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีท่านทนายอุทัยเนี่ยก็เป็นทนายในเรื่องคดีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มียูทูบเบอร์ที่ได้เดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ไปให้กำลังใจนะครับ ซึ่งล่าสุดทางแอดนาทีก็ได้โพสต์ลงนะครับ ก็แจ้งบอกว่าก็ข่าวดีนะก็มีการทางศาลมีการประทับรับฟ้องคดีดังเมืองอุบลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทางพี่น้องก็คงจะได้เข้าไปติดตามรับฟังไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ช่องด้วยกันฮะที่ไปดูบรรยากาศในวันนี้นะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านแล้วก็รวมทั้งท่านทนายในเรื่องนี้นะครับที่ได้มีความเกี่ยวพันในเรื่องของคดีนี้ด้วยนะครับ เอาละนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรพี่น้องก็สามารถติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชัน